สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมา ตอนนี้งานบาร็อกหมดนะคะลูกค้างานบาร็อกหมด พอดีงานบาร็อกหมดแล้วทีนี้ต้องรองานนิดนึงอ่ะเพราะว่า งานมาแต่ละทีแบบว่านานมากเลยลูกค้านะ นะคะ อันนี้เป็นมุกเอดิสันนะคะแนวเอดิสันสีชมพูรุ่นนี้พี่ปลาให้เต็มที่ 3,500 นะ 3,500 แล้วก็จะมีต่างหูให้คู่หนึ่งนะ ต่างหู 3,500 จะเป็นรุ่นนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเอดิสัน ความยาวประมาณ 16 นะคะ ไม่เกิน 17 นะคะ งานสวย งานรุ่นนี้ต้องใส่ ไม่ยาวนะลูกค้านะ นี่นะคะ อันนี้ให้ 2,500 นะคะ อันนี้ไม่ค่อยสม่ำเสมอมาก แต่งานสวยค่ะ พี่ปาคัดเม็ดอะค่ะ คัดเม็ดใช้ 3-4 เส้นมาคัดเม็ดนะคะ อันนี้ให้ 2,500 นะคะ อันนี้เม็ด 10 ประมาณ9 10 มิลนะคะ ลูกค้า10 มิลนะคะ นี่นะคะ อยู่ที่ 2,500 นะคะ เม็ดใหญ่หมด เม็ดใหญ่หมด ตอนนี้ก็จะมีแต่สีขาวนะ เม็ดใหญ่ ชิ้นนี้พี่ปาใส่ครบละ ใส่ครบเส้นของเขา ตอนแรกเอาเขาไปทำต่างหูไง ทีนี้ลูกค้าไม่ชอบเพราะว่าเม็ดเล็ก งาน 10 มิลรุ่นนี้อยู่ที่ 3,500 ให้ต่างหูอย่างดีเลย ต่างหูแต่แยกขายได้นะ 1,250 ต่างหูอันนี้ 1,250 นะลูกค้า พี่ปาแถมให้กับเส้นนี้นะ 3,500 สวยมาก มีเส้นเดียว งานสวย 10 มิลนะคะ เพราะ ขายก่อนหน้านี้ 3,550 12 มิลอะอยู่ที่ 3,500 นะคะ แต่อันนี้ 3,500 ให้ต่างหูสวยเลยนะคะ สวยมาก คุ้มกับลูกค้า คือแนวเนี้ยถ้าซื้อจริงๆอ่ะ มันหลักแบบว่า คือเขากลมอ่ะ กลมมันหลัก 6,000 8,000 หมื่น หมื่นกว่า หมื่นอัพอะไรเงี้ย อันนี้ให้ เพราะเป็นสีแบบบรอนซ์ไง ลูกค้าดูบรอนซ์แล้วก็สีคลาสสิกมากแบบสวย แล้วต่างหูก้านเงินนะคะ ลูกค้าเฉพาะต่างหู 1,250 นะ แต่ไม่ว่าโอเค แถมกับรุ่นนี้นะ 3,500 นะลูกค้านะ มี แล้วก็จะมีสีที่ 3,500 นะ ต่อเนาะ 3,500สีขาวเนี่ยถ้า พี่ปารอบาร็อกสวยๆมาเป็นต่างหูนะแต่ว่า ถ้าลูกค้า มีต่างหูเล็กให้ เดี๋ยวดูงานก่อน อ้าวไอ้สี นี่นะอ่ะ รุ่นนี้ 3,500นะลูกค้านะอ่ะอันนี้งานใหญ่นะคะ15ไลท์ไป12อะไรเงี้ย นี่นะคะ 3,500มีเส้นเดียวค่ะรุ่นใหญ่อันนี้ใหญ่ค่ะลูกค้าใหญ่ อันนี้ใหญ่นะลูกค้าใหญ่เป็นเอดิสันนะคะทรงเอดิสันใหญ่นะคะ ถ้าเราเทียบกับ งานเล็ก โอเคงานเล็กอะไรกัน งานเล็กนี่อันนี้ นี่เล็กนะคะเล็ก10 มิลนะคะ อ่ะลูกค้าดูนะ อันนี้ 3,500 นี้ 2,500นะเส้นละ 2,500นะคะ อันนี้ 3,500ลูกค้าดูนะอันนี้งานใหญ่นะลูกค้านะสวยงานสวยใหญ่ ได้สักชุดนี้คุ้มค่ะลูกค้าเขาอยู่ได้ตลอดชีพนะคะ ถ้าใครมีมุกแล้วรู้สึกว่ามุกด้านแล้วให้ชโลมพวกน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันบำรุงผิวนะลูกค้านะ มุกจะได้สวย พี่ปา นั่นเองพี่ปาเจอเพราะก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติถ้าเจอน้ำมันจะจากด้านกลายเป็นเงาได้อะค่ะเพราะว่าพี่ปามีมุกด้านแล้วพี่ปาลองทาน้ำมันมุกเขาก็เงาค่ะสวย นะคะ ลูกค้าดูนะอันนี้ 3,500นะคะ อันนี้เส้นละ 25นะ 25แต่ถ้าลูกค้าบอกฉันอยากใส่งานคู่ก็ใส่ได้ใส่งานเดี่ยวก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ถ้าเราทำคู่ไปเลยเราใส่ได้แค่คู่แต่ถ้า เราทำสองเส้นเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะเท่ากันหรือไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันเราก็สามารถที่จะใส่ทีละเส้นได้แต่ถ้าเท่ากันเรามาต่อกันค่ะเรามาต่อแล้วก็ให้ตะขออยู่ด้านหลังอย่างนี้นะคะนี่เรามาต่อให้ตะขออยู่ด้านหลังอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถขยับเลื่อนได้ให้เขาแบบ นี่ ให้เขาแบบ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ <coughs> ให้เขาประมาณอยู่ประมาณนี้เลย นะคะ <coughs> อันนี้เส้นละ 2,500 แต่ถ้าลูกค้าซื้องานคู่พี่ปาให้ที่ 4,500 นะอ่ะ 4,500 นะคะ แล้วก็จะมี อ่ะอันนี้ เอดิสันเหมือนกันนะลูกค้านะ รุ่นนี้ 2,500 นะคะลูกค้ารุ่นนี้ 2,500 เขาจะแบบที่ 2,500 เพราะอะไรเพราะว่าอ่ะเขาจะแบบว่าเหมือนกับ เป็นมุกที่แบบ คัดเกรดแบบเกรดสวยขายแพงอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามองเห็นไหมมองไม่เห็นค่ะ นี่28นิ้วนะคะประมาณ26ไม่เกิน28นิ้ว แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบเอดิสันแบบว่า งานแบบว่าแทบไม่มี มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะอะไรเงี้ยอันนี้35อันนี้35เส้นนี้35จะเล็กกว่า10มิลอันนี้ประมาณ11มิลอันนี้25ค่ะลูกค้า มีต่างหูให้นะคะมีต่างหูให้แล้วก็ อันนี้ มันฝรั่งนะคะมันฝรั่ง25นะคะ มันฝรั่ง25อันนี้ยาว28ยาว28แต่ถ้าลูกค้าแบบว่างบฉันน้อย เส้นละ1,250ไม่มีต่างหูอ่ะ เดี๋ยวดูต่างหูแบบ150 250แถมให้ อันนี้เป็นอ่ะมีเส้น มีข้าวโพด1เส้นนะคะ1,250ยาว28มีข้าวโพด1เส้นนะ มีแค่นี้จริง งานมุกไม่มีเลยตอนนี้แบบ ถ้ามีก็คือรอเป็นเดือนนะคะลูกค้า อันนี้นะเป็นทรงมาคีนะ1,250แถมต่างหูรุ่นนั้นนะ รุ่น <coughs> แบบนี้ลูกค้ารุ่นแบบนี้แต่เป็นมุกนะรุ่นแบบเนี้ย งานกำลังมานะคะ แล้วก็ทรงกลมสวยค่ะลูกค้า1,250ยาว28อันนี้พี่ปามาลดนะ ยาว28นะลูกค้ายาวนะถ้าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะคืออันนี้พี่ปามาลดให้อย่างเก่ง1,400 1,600อันนี้ลดเหลือ1,250ค่ะ แล้วก็เส้นนี้อ่ะเส้นนี้พี่ปาความยาวอยู่ประมาณ22นะลูกค้าพี่ปาขายอยู่850ไม่ออกอ่ะเนี่ย ให้650ไม่มีต่างหูให้นะให้650ความยาวอยู่ที่ประมาณ22สีโอรสสวยนะลูกค้านี่ให้650พอหมดก็คือหมดนะไม่มี แล้วก็มีแบบเหลือง เนี่ยอันนี้งาน8มิลนะลูกค้านะ สีเหลืองนะ1,450ต่างหูไม่มีนะ ต่างหูไม่มี1,450ที่ขายไป1,800นี้งานประมาณ 11 12อะลูกค้า อันนั้นพี่ปาลดให้นะนี่พี่ปามาลดมาเคลียร์เดี๋ยวพี่ปาจะลงของใหม่ อันนี้650ความยาวอยู่ที่16นะ650งานสวยนะลูกค้าอ่ะยิ่งเส้นนี้พี่ปาเห็นเขาใส่สวยมากรุ่นนี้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  รุ่นนี้รุ่นนี้ <coughs> เงาสวยเนี่ยที่จริงต้องขาย800นะลูกค้า850อันนี้พี่ปาให้650ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ15-16นะลูกค้างานสวยค่ะใส่สวยพอดีเลยนะคะ <coughs> รุ่นนี้สวยนะเขาเงาค่ะ650พอจาก850อันนี้พี่ปาลดนะแล้วก็อันนี้ยาวเป็น อันนี้ยาวเมจี้นะคะให้650อันนี้ยาวประมาณ20นิ้วได้นะคะ แล้วก็มีมุกสีเทา อ่ะมุกสีเทามีต่างหูให้นะคะ1,450อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะลูกค้ามันฝรั่ง มันฝรั่งเพราะเอดิสันอะ แล้วก็ มีสีดำอ่ะสีดำนี่ พวกนี้16นิ้วนะ อันนี้ไม่มีต่างหูนะคะลูกค้า1,450อ่ะสีนี้นะ1,450ไม่มีต่างหูนะคะ1,450นี่ อันนี้มุกแท้นะคะน้ำจืด มุกแท้น้ำจืดแล้วก็ ใช้ตะขอโอเคเลยพวกลูกค้าส่งมาซ่อมตะขอยังโอเคอยู่ตะขอสวยทาน้ำมันนิดหน่อยให้งานเงา พี่ปาจะเอาไปล้างก็ได้แต่พี่ปาไม่ล้างตรงขี้ฝุ่นอะที่รอยแป้งอะลูกค้าทาแป้ง ถ้าลูกค้าไม่ทาแป้งอย่างพี่ปาเนี่ยไม่ทาแป้งไม่ทาแป้งฝุ่นอะไม่ทาแป้งฝุ่น งานจะไม่เป็นรอยฝุ่นแต่ถ้าลูกค้าทาแป้งฝุ่นนะถ้าเราใส่งานอะมันจะฝุ่นจะอยู่ข้างซอกอะซอกแล้วพี่ปาก็ใช้ตัวเนี้ย มันทำความสะอาดได้ข้างหลังอะลูกค้าถ้าลูกค้าเห็นฝุ่นพี่ปาโรคจิตชนิดหนึ่งนะถ้างานใส่ถ้าเห็นฝุ่นไม่ได้ค่ะพี่ปาก็เอาทำความสะอาดออกเลยใช้แบบเนี้ย <coughs> ทำความสะอาดออกให้หมดเลยอย่าให้เห็นคราบขาวอ่ะ มันน่าใส่นะคะไม่ว่าเป็นข้อมือหรือสร้อยคอข้างหลังอะค่ะลูกค้า พี่ปาคงโรคจิตนะเกี่ยวกับพวกนี้ถ้าว่ามัน นิดหนึ่งไม่ได้เลยแบบให้ต้องเขาต้องสวยตลอดคือไม่รู้ว่าแต่ถ้าเรื่องอย่างอื่นพี่ปาไม่ได้สนใจแต่ถ้าเรื่องเครื่องประดับก็ประมาณนี้นิสัยประมาณนี้นี่นะคะ เส้นละ1,450นะคะ เดี๋ยวพี่ปา ทำงานแหวนเสร็จ ลูกค้า อันเนี้ยสวยลูกค้าค่ะอันนี้สวยอันนี้59นะ1,250เป็นลงยานะ เป็นลงยา59เขาไม่ อ่ะ59แล้วลูกค้า งานสวย 1,250ค่ะลูกค้า นี่นะคะ59อ่ะลูกค้า1,250งานสวย เอ้ย60นะ59อ่ะค่ะ นี่ สวย พี่ปาก็ไปเรื่อยนะอ่ะ อันนี้งานเงินนะ เดี๋ยวของพี่ปาล่วงอ่ะ อันนี้งานเงินนะลูกค้านะงานเงิน250ค่ะ งานเงินนะลูกค้า250เงินแท้925นะคะ55นะจ๊ะ55 55อ๋อลงใหม่เมื่อคืนเดี๋ยวนะ เป็นทรงที่ ทรงใหม่อะนะตอนแรกเป็นเพชรนะ <coughs> สงสัยไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปอยู่อีกถาดหนึ่ง ลงใหม่เมื่อคืนเอ้า แล้วมองไม่เห็นนะอยู่ตรงไหนอะ อ๋ออยู่นี่ลูกค้าอยู่นี่นี่ สวยนะลูกค้านะอันนี้ทรงใหม่พี่ปาที่เป็นเพชรอ่ะ อันนี้ทรงนี้พี่ปาลดให้เหลือ450นะจาก850เหลือ450นะทรงนี้450มันจะคล้ายทรงนี้นะแต่ทรงนี้เขาแบบว่าตรงไงตรงไงตรงไงตรงนี้ตรงไง ราคาเท่ากันไง อันนี้จะแบบ งุ้มเข้าไป 55กันลูกค้า55 55สวยมากเลยนะลูกค้าค่ะ55ค่ะ55 55ใส่นอนด้วยเมื่อคืนเทสใส่นอนสวยมาก55ลูกค้า55 450ทรงแข็งแรงมากเลยนะลูกค้าพี่ปาบอกไว้ก่อนว่าแข็งแรงมาก แล้วก็ ได้2วงนะ450 บาทอันนี้แบบ star นะเดี๋ยวพี่ปาดูดิเขามี star ไหม star เห็นไหมลูกค้าดู450 บาทค่ะลูกค้าพี่ปาเอามาลด450ค่ะ450ใส่ให้ดูใช่ไหมเมื่อกี้ไซส์อะไรอ่ะ57เนาะ57ลูกค้า57 57 450อ่ะแล้วก็ ทรงนี้นะ ทรงนี้นะลูกค้าทรงนี้อันนี้ลงหัวใหม่ ไม่หัวสีสวยแต่ว่าเขาก็จะมีร่องรอยการเดินทางไม่ใช่เป็นแตกแต่ก็จะมีแบบสิวฝ้ากระอะไรเงี้ยแต่สวย450ค่ะ อันนี้52นะ52นะ52นิ้วก้อย52 52นะ52 450นะ อ่ะอันนี้ลงใหม่ลงใหม่ ดูมี star ไหมอ่ะมี star ลงใหม่นะสีออกชมพูนุดๆสวยๆ อันนี้ไซส์59นะลูกค้านะ59อ่ะสวยอ่ะดูสวยนะ450เองลูกค้า450นะ450อ่ะปอกมีดปอกมีดปอกมีดงานถัก ลายถักอ่ะ นี่ลายนี้นะ250ค่ะ59นะลูกค้านะ59อันนี้งานชุบนะงานเงินงานเงินนะแล้วก็ไปชุบทองร้อยหนา5ไม้อันนี้250ไซส์52นะลูกค้า250ไซส์52งานเงินแล้วเอาไปชุบอีกทีหนึ่งอ่ะ รุ่นนี้จะบางๆนะลูกค้าพอดีพี่ปาขายอยู่250อันนี้ให้150 บาทนะคะ150 150สวยนะเวลาเราใส่นิ้วชี้อ่ะ150 บาท รุ่นนี้มี2ไซส์มีไซส์60นะ60กับ ไซส์53มี60กับ53นะให้150 บาทนะ อันนี้งานเงินนะ150ส่วนรุ่นนี้งานเงินนะวงละ100อันนี้วงละ100นะงานเงินนะวงละ100ไซส์มีไซส์57 55อันนี้วงละ100นะ53นะคะคือลูกค้าต้องถ้าลูกค้าซื้อวงเดียวคิด150นะค่ารถ50 บาทแต่ถ้าลูกค้าซื้อพ่วงวงอื่นก็วงละ100อ่ะอันนี้250อันนี้เป็นแบบดอกไม้ผีเสื้ออะไรเงี้ย อันนี้ก็สวยอันนี้250งานเงินนะ งานเงิน ไซส์56นะ มี56กับ61นะอ่ะมี56กับ61อันนี้61ใส่สวยนะเวลาใส่นิ้วชี้เดี๋ยวใส่นิ้วชี้ให้ดู ใส่นิ้วชี้ให้ดูนะว่างานสวย อ่ะใส่นิ้วชี้ให้ดูเนี่ยว่างานสวยนะงานสวยนะใส่นิ้วชี้ให้ดู ว่างานสวย นะคะ ต่อไปปลอกมีด250นะคะอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็60ค่ะลูกค้า60อ่ะ นี่นะ60 250ค่ะ อันนี้บวกไม่เยอะนะกำไร10-20 บาท อ่ะ รุ่นนี้ free size นะถ้าเราจะปรับเราใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็รูดจะปรับไซส์ไหนก็ได้อันนี้250นะ250 บาท อ่ะ อันนี้ four leaf ค่ะ250งานเงินนะ อันนี้56ค่ะลูกค้า56อุ้ย56พี่ปาใส่ไม่ได้อ่ะลูกค้าต้อง54นะถึงจะใส่ได้ถ้า56แบบพี่ปาใส่ไม่ได้ดู แต่ก็เป็นไซส์56ไงถ้าเป็นปลอกมีดเราต้องบวก2นะ ปลอกมีดเราต้องบวก2นะลูกค้า อันนี้59ค่ะลูกค้า59ปลอกมีดเราต้อง57ถึงเราจะใส่ได้นะเนี่ยนี่59แต่ต้อง57ลูกค้าต้องบวกไป2นะ ลูกค้าต้องบวกไป2นะสมมติลูกค้าใส่57ลูกค้าต้องซื้อ59ถ้าลูกค้าใส่58ลูกค้าต้องซื้อ60นะปลอกมีดน่ะมันจะใส่ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่บวกเราจะใส่ไม่ได้เข้าใจปะเข้าใจไหมเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะ อ่ะลูกค้ารุ่นนี้ลดราคานะ650 อันนี้ยังไม่ล้างนะล้างแล้วขาวจั๊วเลยมีน้ำยาล้างขายนะคะ650 บาทกับลูกค้าประมาณสัก16 กะรัตนะ อันนี้57 57นะเห็นไหม57ถ้าไม่ปอกมีดเราก็ใส่ได้650สวยค่ะ โกเมนลูกค้าโกเมนโกเมน450นะโกเมน รุ่นนี้54นะ54 54 54พี่ป่าไม่เข้าช่วงเช้าไม่เข้า54นะสวย450ทับทิมแท้ลูกค้าทับทิมแท้สวยสวยนะ450 58นะใส่นิ้วกลาง58ยังไม่ล้างนะ450ค่ะ มีขนหางช้างด้วยนะอันนี้54ค่ะลูกค้า54ทับทิมแท้นะ54 กุหลาบ ไม่ใช่ ดอกเหมย อันนี้555นี่นะ ไม่ใช่55อันนี้54 54 54นะ54 550นะ อย่าดี อย่าดีเดี๋ยวในรีวิวแป๊บเดี๋ยวในโทรฮะในนางรีวิวอยู่
ไม่คุยแล้วกับมึงไงอีนี่เรียนจี้ดาติดต้นจี้ตัวมันไม่เคมันเรียนจี้ดาตรงนี้มันเรียนจี้ดากว่าเรียนบอกไหมมันด่า
อ๋อเรื่องของมันนะเรียน ในวันนี้รีวิว